เปี๊ยะปิ้ง อันนี้เปี๊ยะซอยข้าวที่ทุกคนรู้จัก มี เผือกไส้เผือกกับไส้มันม่วงนะคะ ส่วนอันนี้ไฮไลท์ค่ะ ซึ่งเปิดตัวเมื่อเร็วๆนี้
ลองชิมลองชิม
อยากให้ทุกคนได้ชิมค่ะ
มึงชิมหน่อยวะ
มะนาวสีทองดำ มะนาวที่ทานได้ทั้งเปลือก
เขาไม่แช่อิ่มเลยพี่
ค่ะ ใช่ค่ะ คือสามารถไป create เมนูได้หลากหลาย อยากให้ชิมนะคะ
ก็ได้เลย
มะนาวที่ทานได้ทั้งเปลือกค่ะ อันนี้อยากให้ลูกค้าได้ลองได้ชิม
เขาขายยังไงครับที่ไหน
อันนี้เขาขายเป็นกิโลกิโลละ 50 บาท ซึ่ง พี่ประสิทธิ์นี่ขายทั้งปี เป็นเกษตรกรที่คิดนอกกรอบ เอาส้มโอปัตตเวียกับมะนาวพันตาอิติมาผสมกัน แล้วตัดต่ออยู่ประมาณ 3-4-5 ปี จึงจะได้ออกมาแบบนี้ ซึ่งเป็นเกษตรกรไม่ใช่นักธุรกิจเกษตร เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราก็เลยคุยกับทางกระช่องยิวคุยกับเชฟ อ้อยนะคะ ขอให้เอามะนาวของชาวสวนเนี่ยค่ะ ขึ้นมาอยู่ในร้านอาหารดังๆ แล้วก็เชฟอ้อย
อืม
Top Chef Thailand ก็มาดีไซน์ออกแบบให้เราค่ะ แล้วก็ ไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยว
ทำยากไหมพี่วิธีทำ
ไม่ยากอ่ะ เชฟอ้อยค่ะ อย่างนี้ทำยากไหมคะ อย่างนี้ค่ะ
เอ๊ะทำยากไหมพี่
เดี๋ยวนะคะทำได้ ไม่ยากค่ะ
เชฟอ้อยนี่คือ Top Chef Thailand
ไม่ยากค่ะ เพียงแต่ว่าเราต้องรู้ว่าต้องเรียนรู้ก่อนว่ามะนาวชนิดเนี้ย ถ้ามันกินสดได้เราต้องทำยังไง แต่ถ้าเป็นมะนาวแป้นทั่วไปมาทำแบบนี้ก็จะขม
อ๋อฮะ
ค่ะ
นั่นไงถึงว่าไม่ขมเลย
ไม่ขมค่ะ
มันโอ้มะนาว
จะอร่อยคือมะนาวนี้ทานได้ทั้งเปลือกอะ
กินได้ทั้งเปลือก หนึ่งเดียวในประเทศไทย
อืม
ใส่ในเมี่ยงก็ได้
คือกินสดๆก็ได้
แล้วอย่างนี้เขาขายที่ไหน
อยู่ที่จังหวัดตรังที่เดียวเลยค่ะ เพราะว่าหนูเป็นคนคิดค้นให้ก็คืออยู่ที่กระช่องฮิวค่ะ
ตอนนี้ทาง กระช่องยิวทำอยู่
ออกมาทำกาแฟได้ดีใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
เออเออ
ช่วยชาวบ้าน
นะ อืม
แล้วก็จะมีพุดดิ้งอะค่ะ พุดดิ้งทำจากแป้งสาคู
พุดดิ้งนี่วันนี้วันแรกอาจารย์ต้องชิม
วันแรกเปิดตัว
เปิดตัววันแรกค่ะ
คือดรวพลน่ะเขาเอาแป้งสาคูมาแล้วก็บอกเชฟช่วย
สาคูจากนายง
คิดเมนูให้ชาวบ้านหน่อย
อืม
ว่าจะทำอะไรที่
อำเภอและจังหวัดตรังสาคูจริงๆ
สาคูจริงใช่ไหมไม่ใช่แป้ง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สาคูต้น
สาคูต้นค่ะแล้วบอกว่าทำอะไรให้หน่อยที่จะให้ชาวบ้านน่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ คือจริงๆอ่ะเรามีค่าจ้างครู
เหมือนกับว่ายกระดับตัวเองขึ้นแล้วก็มาสามารถได้ว่าไม่ใช่แค่สาคูเปียก
อืม
กระจายรายได้สู่ชาวบ้าน
หรือคลองแคลงสาคูอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรก็ได้หนูก็เลย
นี่คือ
เมี่ยงใบกาแฟค่ะ
เยี่ยมไปกาแฟ อาจารย์ยังไม่ชิมเหรอไม่เหมือน ไม่เหมือนอาจารย์อาจารย์อย่าประมาท
ชิมอีกแล้ว
ใช้ใบกาแฟค่ะ
ใบกาแฟเข็มกลัดนี่เขาทำจากตะไคร้
กินได้เหรอ
ตะไคร้กินได้ค่ะ
กินได้หมด กินได้หมดเลย
ใบกาแฟนี้จะเก็บก่อนตี
เอาโพสเลย
5นะคะ
อาจารย์ต้องหน้าสว่างสว่างนะเวลาชิมเสร็จนะอย่างนั้นอาจารย์
ใบกาแฟนี่เก็บก่อนตี 5เพราะว่าถ้าเกิดเก็บ 6โมงเช้าเนี่ยมันจะเกิดคาเฟอีนเพราะโดนแสงแดดจะเกิดคาเฟอีน
จะมีกาเฟอีน เป็นไงคะอาจารย์ดูกล้องด้วยค่ะ
ถ้าอย่างเงี้ยจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ
ตอนตี 5เหรอคะ
หวานมัน
ต้อง ต้องตี 5เท่านั้น
ตี 5ค่ะจะช่วง
แล้วถ้า6 โมงไปแล้วไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ก็ดี
จะเป็นคาเฟอีนเลยค่ะ
น้องชิมไหมยังคะ
ตี 4 ก็ไม่ได้ ลองแล้วค่ะ
หนูชิมไหมยัง
มันจะช่วงเวลานั้นนะ
ลองแล้วนะจ๊ะ
กินอะไรวะกินแล้วเหรอ
คะตี 5เนี่ยกำลังดี
หนูกินทุกอย่างที่อาจารย์กินนะคะเมื่อกี้นี้ค่ะ
มึงมาก่อนกูวะ
น้ำเมี่ยงเนี่ยจะเป็นน้ำเมี่ยงของสมัยรัชกาลที่
งานนู้นค่ะงานนู้น
5นะคะก็คือเอามา apply กันให้คืออาจารย์เนี่ยเขาให้ choice
แต่เป็นเบรกไม่รู้จักน่ะ
นี่เป็น welcome
คืออาจารย์ให้ choice ว่า ผมปลูกใบปลูกต้นกาแฟแล้วถูกลืมเลือนไปแล้วคือกาแฟเขาช่องเชฟผมจะทำยังไงดี
คือ จะปลูกกาแฟเขาช่องขึ้นมาใหม่
จะทำมาใหม่คือแต่ว่าไม่อยากได้แค่กาแฟ
อือหือ
หนูก็เลยบอกว่าลองทำเมี่ยงไหมเพราะใบกาแฟเนี่ยอาจจะเหมือนใบเหลียงที่เอาไปผัดได้ก็ลองไปผัดดูแต่ก็ยังไม่อร่อยเท่าใบเหลียงก็เลยเอามาลองทำเมี่ยงดู ขอน้ำชาหน่อย
น้ำชามีน้ำชากับใบกาแฟค่ะ
ก็คือใบอ่อนเนี่ยหนูเอามาทำ เมี่ยงส่วนใบแก่เนี่ยก็ให้ชาวบ้านเก็บมาขายเราเอามาทำชา
พวกนี้ก็ใบอ่อน
ใบอ่อนค่ะ ใบอ่อน ถ้าใบแก่เนี่ยเราจะมาทำเป็นชาแบบนี้ค่ะ ระวังร้อนนะคะ
โอ้ยเจ๊บอยไม่ได้ชี้มาทางพี่ดาใช่ไหมคะ
<laughs>
อันนี้เป็นชา
เป็นชาจากใบ
ชาใบกาแฟเขาช่อง
ใบกาแฟ
กาแฟค่ะ
กับใบกาแฟเขาช่องคือกาแฟที่อยู่ในพื้นที่ที่อากาศดีที่สุด1 ใน 5เมืองของเอเชีย
ใช่ค่ะ
แล้วตรงนั้นอ่ะมันเป็นดินอุดมสมบูรณ์มันมาจากเทือกเขาฮิวมัสมันหล่นมาจากเทือกเขาอะบรรทัดเพราะฉะนั้นตรงนี้
ทีหลังก็จะขายน้ำผึ้งของบ้านเรา
ไม่ต้องใช้ปุ๋ยไม่ต้องใช้อะไรมันก็เลยเป็นธรรมชาติดีอากาศดีอยู่ที่นี่ค่ะ
น้ำผึ้งที่ว่าปีได้ปีละครั้งอ๋อน้ำผึ้งเดือน 5
เพราะฉะนั้นคนกินแล้วสุขภาพดีด้วยค่ะ
ได้ปีละครั้งค่ะ
อืม
แล้วก็เราก็จะใส่มะนาวตัวนี้ลงไปด้วย
น้ำผึ้งป่านะครับ
ใส่ในนี้
ใช่ค่ะ
เพื่อชุ่มชื่น
ชุ่มชื่นขับไล่เสมหะแล้วก็ช่วยละลายคอเลสเตอรอลค่ะ
เอาใส่ไปเลยพี่
อืม
อาจารย์ค่ะ
โดนเลยโดนแล้วกำลังไออยู่เลย
อาจารย์มันก็คือกินดื่มชาใบกาแฟล้างไขมันต้านโควิดค่ะ
จ๋า อือฮึ
ใช่ค่ะ <laughs>
ไขมันเวลาเราทานอาหารมันอยู่ที่คอใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นต้องกินอย่างเนี้ย อาจารย์กินไปอยู่ตรังตั้งเดือนนะพุงจะยุบ
พี่ <laughs> พี่ฝากทำที่อย่างที่ว่าแล้วผมไปดูพวกนี้พี่จะช่วยดู
นะ ได้
แล้วไอ้นี่คือ
จริงๆนะ จริงๆวันนี้เราอยากโชว์เมนูนี้มาก
โชว์เลยครับ
อะไรอยู่
แต่มันโดนลม
อืม
มันเอามาแล้วโดนลมเมื่อวานก็คือ
โดนแอร์เกี่ยว
โดนแอร์มันก็เลยไม่กรอบ
เป็นอะไรอะข้าวเกรียบที่ทำจากสาคูนายง
เดี๋ยว ใช่ค่ะ
สาคูอีกแล้วสาคูเยอะขนาดนั้นเหรอพี่
แล้วกินกับซอสกำเจือง
ใช่ค่ะ
เยอะมากต้นสาคูเยอะมาก
ช่วงนี้สาคูต้นแบบเริ่มดัง
คือเราอะ
เหรอ
สาคูเนี่ยพัทลุงก็ทำชื่อเสียงให้เราแต่เราเนี่ยต้อง create เมนูสาคูด้วย Top Chef Thailand ใช่ไหม Local to Global ยกระดับสาคูให้สู่สากลแล้วรับแขกบ้านแขกเมืองได้
อืม อืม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  อืม
อยู่ในโรงแรม5ดวง5ดาวร้านอาหาร5ดาวดังๆได้ด้วยฝีมือของ Top Chef Thailand ค่ะดีไซน์ให้เรา
อืม
แล้วที่สำคัญนะคะไปแล้วเนี่ยห้ามพลาดที่กระช่องยิวมีขาย ทุกวัน
ทุกอย่างนี้
เมนูเหล่านี้ใช่ค่ะ
ไอ้พวกนี้มันเปี๊ยะจากที่ไหน
เชฟแกะให้
เจ้าเดิม
อันนี้ดาเอามาจากซอย9หนมเปี๊ยะแต่อันนี้เปี๊ยะปิ้งที่ห้วยยอดค่ะ
อันนี้ซอยเก้าเดิม เปี๊ยะปิ้งเปี๊ยะปิ้งเปี๊ยะปิ้ง
เปี๊ยะปิ้งหมูย่างเขามี15ไส้แต่ว่าเราเนี่ยเอามาเฉพาะไส้หมูย่างซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดตรัง
อือฮึ
เสียดายมากอันนี้อาจารย์
ไม่ต้องรวมเท่าไหร่ยุรีชิมแล้วยุรีชิม
แต่นี้จะกินกับน้ำซอสข้าวเจืองครับที่กินกับ
หมูย่าง
หมูย่างกับติ่มซำตอนเช้า
กินกับติ่มซำตอนเช้า แต่วันนั้นน้องที่ทำให้พี่ดาเลี้ยง chef's table ที่เนี่ย ก็คือเป็นเรื่องของ อะไรนะ ซอสหมูย่าง
ใช่
แต่โคตรอร่อย
ซอสอีกอย่างหนึ่งแล้ว
แต่มันจะมีหมูย่างด้วย
แต่ต้องกินแบบกรอบแล้วก็มีท็อปปิ้งแต่อันนี้เราก็มาแค่วาง
ขอดมนิดนึงได้ไหม
ได้
ไม่ดมผมไม่กินนะ
ไม่ลองทานก็ได้ลองชิมก็ได้
แต่ลองชิมเลยได้นะฮะแต่ว่ามันจะไม่กรอบ
จะไม่เหม็นหืนไม่เหม็น
ไม่เหม็นครับ
ล
ผมให้ลองชิมแบบใส่ซอสข้าวเจืองแล้วกันนะครับ
อง เออจริง
เหนียว
เดี๋ยวลองชิมแบบนี้ครับ
ๆคือเราทำแล้วมันอร่อยเดี๋ยวลองเอามา
ฝากทิ้งพี่ฝากทิ้ง
ได้ค่ะอาจารย์
ไม่พิษแล้ว
นี่ใส่นี่อาจารย์ใส่นี่
เดี๋ยวผมให้ชิมแบบที่มีซอส
อ่าฮะ
มันอร่อยแต่ว่าจริงๆแล้วเวลาน้องก็ทำแบบมันจะมีหมูมีอะไรด้วย
มีอะไรนะพี่
ใช่ครับ
มีหมูย่างด้วย
อุ้ย วันนี้กินอันนั้นแล้วไหม
โอเคครับลองกินแบบที่โดนซอสครับ
ข้าวเกรียบอะไรนั่นก่อน
ข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบสา
นะ ข้าวเกรียบจากสาคูจังหวัดตรังที่อำเภอ
สาคู
ใช่นายโย
สาคูนี่ไม่ใช่แป้งสาคูนะครับเป็นต้นสาคูเพียวๆแล้วนั่นน้ำซอสนี่น้ำซอส
น้ำซอส
ข้าวเจืองครับข้าวเจือง
ส้ม
น้ำส้มเจืองที่กินกับ
หรือส้มเจือง
อ๋อส้มเจือง
ติ่มซำตอนเช้าอะค่ะของ
ใช่ครับ
ปกติเราจิ้มเป็นซำกินอยู่แล้วเนาะ
คนตรัง ค่ะ
ที่จริงก็มี top ด้วยหมูย่างด้วยครับ แต่นี้ถ้ากินแบบกรอบก็คือจะ
เฮ้ยแปลกดีว่ะ
ต้องกินแบบกรอบแล้วก็มีความหวานของหมูย่าง
อร่อย อือฮึ
บอกมาเปิดตัวที่นี่ครั้งแรกใช่
เอาหมูย่างใส่ครั้งนี้
ใช่แล้วก็กินกับซอส
ค่ะแต่ว่าน้องก็จะทำซอสและหมูย่างต่างหาก
อือฮึ
ทำขึ้นมาต่างหาก
แต่อันนี้ ผม dip ให้ลองดูครับว่า texture มันประมาณนี้ถ้ากินกับซอสแต่นี่คือที่จริงต้องรอให้มันกรอบก่อน
ลองจิ้มกันเลย
ก็จะกินแล้วก็จะเข้ากัน ใช่ครับ
ได้เลย
อาจารย์ค่ะอันนี้ต้องชิม
ปืน
พุดดิ้งแล้วครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
พุดดิ้งครับ
ทุกอย่างเลยเหรอ
อ่า
อันนี้พิธีกรครับอยากให้แนะนำหน่อยครับอันนี้พี่อะไรครับ
สวัสดีค่ะ ได้ค่ะพี่ดาผอ.ตทสำนักงานตรังค่ะเรามาเปิดตัวตรังยุทธจักรความอร่อยค่ะ
ครับ ครับ
อันนี้ ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นพุดดิ้งที่ทำจากแป้งสาคูซึ่งมีเชฟอ้อย Top Chef Thailand เนี่ยเขาจะเป็นคนดีไซน์ดูเรื่องนี้ให้เราที่จังหวัดตรังเอาวัตถุดิบจากชาวบ้านแล้วมาขึ้น
ครับ
เป็น Local to Global นะคะ
ครับ
อันนี้อยากให้ชิมไหมคะ
ใช่เรามีแล้วเนาะอันนี้
ได้ไหมคะ
ใช่
ได้มาแล้วหนึ่งถ้วยของ
ได้แล้วนะคะ
มีอะไรบ้างครับตอนนี้อยากให้แนะนำเพราะว่า
ได้ค่ะแล้วมาที่ละตัวเลยค่ะ
อาจารย์ด้านนี้ค่ะ
เดี๋ยวน้องเขาจะได้เกริ่นตอนแรก
อันนี้คือ
ตรงนี้ต่อเลยค่ะ
เป็น อาจารย์
พี่อธิบายยังนะ
ยัง
คือเป็นนวัตกรรมที่เราให้แป้งสาคูเนี่ยอยู่ในจังหวัดตรังกับจังหวัดพัทลุง
พี่ดา พี่ดา
ครับ
พอมันอายุ 25 ปีต้นมันจะตาย
ครับ
พอต้นมันตายเนี่ยก็มีสองทางคือด้วงสาคูก็กินเนาะกับคนเนี่ยมาทำแป้งสาคู
หนูเดี๋ยวเช็ดแกะให้ลูกเดี๋ยวเปื้อนมือ
แต่พัทลุงเนี่ยเขาทำเป็นแต่ตรังเนี่ยขายไม่เป็นแต่ว่า
ได้จ้ะ
ปุ๊ตะเกียง
ตอนนี้เราเริ่มมาให้ชาวบ้านเนี่ย
นั่นไง
เลอะกว่าหนูอีก
เริ่มเอาแป้งสาคูมาทำเป็นอาหาร
ค่ะ
เอากระดาษทิชชู่ให้น้องหน่อยเร็วขอโทษขอโทษค่ะ
ที่เป็นพุดดิ้ง สาคูแป้งสาคูครั้งแรกในประเทศไทยนะที่เอามาทำแล้วเดี๋ยวทานดูว่าความหอมของน้ำมะพร้าวแล้วก็
แกะช้อน ให้น้อง
ค่ะ
ความหนึบนิดหน่อยไม่ได้ใส่เจลาตินนะ มันมีความเหนียวของแป้ง
อ๋อ
อร่อยมากอันนี้คือสิ่งที่น่าจะขายดีเป็นครั้งแรกที่ได้ทานผมก็เพิ่งได้ทานเหมือนกันเชฟอ้อยเนี่ยก็รังสรรค์เมนูใหม่ให้นะฮะอ่ะเดี๋ยวลองทานเดี๋ยวสักครู่มาทานนะฮะ
ค่ะ ว้าว ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะแล้วถ้าหมดหน้างานนี่คนทั่วไปสามารถไปทานได้
ที่ตรังฮะกระช่องวิวรีสอร์ทหรือเดี๋ยวอาจจะมีเดี๋ยวนี้โลจิสติกง่ายแล้วก็จะง่ายขึ้นนะฮะ
ได้เลยค่ะกระช่องวิวรีสอร์ทคือที่พักที่อยู่ที่จังหวัดตรัง
ในการ
น้องชิมเลยลูก
เป็นที่พักอยู่จังหวัดตรัง
ชิมเลยหนูชิมเลย
1 ใน 5ของทวีปเอเชียที่อากาศ
ไม่ชิมได้
หนูชิมไหมลูก
ดีที่สุด
ว้าว
อยู่ตรงนี้เองกระช่องอยู่ที่ช่องเขา
เปิดให้ไหม
ค่ะ
ที่ว่ากะช่องหลังกระช่องมีน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในตรังในหลวง3พระองค์เสด็จแล้ว อยู่ใกล้ตรงนี้เลยตรงนี้ก็สามารถปั่นจักรยานไปได้แล้วก็อากาศดีมากก็เป็นช่องลม นะฮะ
อืมกันนี้คือยังไงอร่อยมาก <laughs> ได้ค่ะ
และสำคัญก็คือที่นี่คือตำนานกาแฟเขาช่อง
3 นาที
อ๋อเขาทำที่นี่
เขาช่องไม่ใช่โคราชนะฮะ
ค่ะ
กาแฟเขาช่องคืออยู่จังหวัดตรังเกิดที่นี่และสายพันธุ์โรบัสต้าที่ดีที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ
อยู่ที่นี่ฮะก็กาแฟเขาช่องไปชิมได้เป็นสไตล์แบบ camping resort ออกแบบด้วยหนุ่ม น้องมิกจบปริญญาโทด้าน architect
ได้ค่ะน้องเชิญ
ลูกชาย ตอนแรกจะทำบ้านพักเองกลายเป็นรีสอร์ทไปก็เลยต้องมา PR ยังไง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะหนูเดี๋ยวหนูรับไว้นะ
ได้ค่ะ
ไป
คะ
เชิญค่ะน้องตรงนี้ก็จะเป็นเปี๊ยะปิ้งไส้หมูย่างนะคะอันนี้อยู่ที่ห้วยยอดเป็นโอท็อปของอำเภอห้วยยอดในจังหวัดตรังนะคะ
inspect ไป inspect